ชำระค่าเข้าอุทยานเรียบร้อยนะครับ60 บาท ตรงป้อมทางเข้านะครับก็จอดรถตรงนี้ อุทยานแห่งชาติศรีลานานะครับ เดี๋ยวไป ตามชมกัน มีของเยอะหน่อยนะครับ เต็มนี่เลยท่าเรือ บินมาโน่นแล้วครับ ไปละเดี๋ยวปีนไปโน่นละ ครับ อึ๊บ ต้องใส่ชูชีพหน่อย เพื่อความปลอดภัย ไปเลยครับลุงยิน ออกจากท่ากันแล้วนะครับ มาดู วันนี้เป็นวันแรกที่เขาปิดน้ำนะครับหลังจาก น้ำลงไปสักเมตรเกือบ2 เมตร เขื่อนแม่งัด เพิ่งเริ่มปิดนะครับ ประตูน้ำอยู่ตรงนั้น ไป โอเค ถึงแล้วนะครับ หมายแพฝรั่ง ของลุงอินนะครับ โอ้ย อย่างสวย โอ้บรรยากาศสุดๆ ใส่สองนะครับ เอาละ มีปลาจุ่มละ อาจจะมีสักสองครึ่ง สองครึ่งได้ ไป มาดูที่พักนะครับ รกหน่อยนะ นี่เป็นทางขึ้นยอดดอยนะครับ มี เส้นทาง เดินขึ้นป่า ดูหมายรอบๆนะฮะ นี่เป็นหมาย หน้าแพฝรั่ง ที่สุดแล้วนะครับ ผู้ประสบภัยนะครับ ดูฝนดูฝน โอ้ตาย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  โน่น ริมน้ำอยู่โน่นนะฮะ โอ้ ดูวินดี้แล้วบนหัวนี่คือ เต็มเต็มอ่ะน่าจะทั้งคืนนะครับ สุดๆดีนะไฟชีตเต็นท์ เตรียมตัวมาดีครับทริปนี้ เตรียมตัวมาดีเตรียมตัวมาดี เราจะรอดนะครับ สบายนะครับหลับสบายเลยคืนนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรละ อุ้ยพันไหน เฮ้ย ปล่อยเล่นให้มันเหนื่อยก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พันสายพันสาย แถวนี้โล่งนะครับ ปล่อยเล่นก่อน ดำเลยนะครับ ปลาเพี้ย เรียบร้อย yes yes โอ้โห รอมา2 วัน โอ้น่าจะมี4 โล น่าจะมี4 โล มาแล้ว มาแล้ว เต็มปากเลย ไม่เกี่ยวจมูกด้วย โอ้โห ดูครับดู โอ้โห มา เดี๋ยวไปเอา ครีมก่อน โอ้ย ตายตายตาย เดี๋ยวเจอกัน ครีมอยู่ไหน โอเค โอ้โหปลาเพียตัวแรกนะครับ แรงดีมาก เดี๋ยวขอปลด เบ็ดกัน ยังไม่ออก เมื่อกี้โอบถามหาปลาเหรอครับ ตกปลาเล็กไม่ค่อยเป็นอะ <laughs> ตกปลาเล็กไม่ค่อยเป็นครับ ยังไงสหายโอบไอพอเลี้ยงถามหาปลาดีนัก รู้เรื่อง รู้เรื่อง ก็หลังจาก โดนพายุ2 วันนะปลาเงียบมากเลยนะครับ พอวันนี้แดดออก รู้เรื่อง เฮ้ย4 โล ไซส์4นะฮะ สวยงาม ไปอยู่ในนั้นก่อน ไป รู้เรื่อง สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ หมาย แพฝรั่งของลุงอินนะครับ ก็กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อช่วงเที่ยงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา พูดถึงเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเกี่ยวเหยื่อ ติ้งขนมปังที่ผมเพิ่งลองหัดนะครับ ปกติไม่เคยใช้นะ ไปดูใน ช่อง YouTube ของ เพื่อนเพื่อนนักตกปลาบางคนเขาทำแล้วก็ผมมาดัดแปลงลองทำดูนะครับ ก็ ไอ้นี้เป็นขอกามาคาสึจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่น่าจะมีขายในไทยแข็งปักเลยนะครับ พี่ชายจากญี่ปุ่นเขาส่งมา เบอร์ 11 นะครับ ผมก็จะตัด 9 ของขนมปังฟาร์มเฮาส์1แผ่น เกี่ยวขอบนี้ก่อน ทะลุออกมาปุ๊บ ป้องกันไว้2ทาง ผมก็จะใช้ เม็ดโฟมเล็ก เพราะว่าตกปลากาดำเนี่ย มันกินเรียบพื้น จะไม่ให้ลอยมาก ก็จะใช้เม็ดโฟมเม็ดเล็ก เกี่ยวเข้าไป นี่นะฮะ เกี่ยวปุ๊บ เกี่ยวเบ็ดขึ้นมา แล้วเกี่ยวเม็ดโฟมตรงกลาง แล้ว เกี่ยวปลายเบ็ดขึ้นไป มันจะอยู่ในลักษณะนี้ เม็ดโฟมจะอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างบน แล้วมาบีบตรง ไอ้ ตูด ขอเบ็ด นี้ปล่อยเลยนะฮะ เนี่ยมันก็จะอยู่ได้นาน อยู่แบบนี้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป โอเค มาดูกันต่อนะครับ นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ได้จากน้าแอร์ ที่แพเขื่อนเขาแหลมนะครับ บ้านเรด้าเนาะ เมื่อสักประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับ ทีมผมที่อยู่อุดรก็เข้าไปที่นั่นประจำแล้วก็ น้าแอร์เขาจะสอนการ ซ่อนเม็ดโฟมเพื่อตีไปไม่ให้มันแตก สมัยนั้นไม่มีเกี่ยวขนมปังแบบนี้นะครับ แกบอกกดให้บุ๋ม จริงๆเม็ดโฟมก็กดทีเดียว แต่ว่าขนมปังก็กดยาวหน่อย ผมใช้วิธีนี้นะครับ เอาตาเบ็ดหงายขึ้น นี่ ทาบลงไปแบบนี้ แล้วผมใช้ เศษอาหาร ปิดก้น ปล่อยให้ปลายโผล่นะครับ จะไม่บีบปลายให้มัน ให้มันแน่น เพื่อปล่อยให้ปลากาดำหรือปลาเพี้ยมันดูด จากเรียบพื้นดิน กดเบาๆนิดหน่อย แค่นี้นะครับ เมื่อตีไปเนี่ย ขนมปังกับเม็ดโฟมมันจะไม่แตก ตกน้ำปุ๊บตัวนี้เด้งออกนะครับ ตัวนี้ก็จะลอยเลียพื้นนิดหน่อย นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการตี ติ้งขนมปังเกี่ยวเม็ดโฟม ตกปลากาดำนะครับ ถ้าเป็นยี่สกเนี่ยไม่จำเป็น ปล่อยเม็ดโฟมลอยเลยเดี๋ยวมันดูดเองแต่ปลากาดำมันกินแบบนี้ มันเอาหัวปักลง แล้วเลียพื้นแล้วดูดอย่างนี้ มันจะไม่ลอยดูดป๊อบป๊อบป๊อบเหมือนพวกยี่สกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เหยื่อ เลียดินไว้นะครับ เพื่อให้มันดูด ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่เอาไปลองใช้กันดู มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อันนี้เป็นแค่อีกหนึ่งทางเลือก ครับผม หุยต่อเหรอ ออกยัง ออกแล้วออกแล้ว อุ้ย นี่สั้นด้วย โอ้มานี่แล้วมานี่แล้ว เฮ้ย ปลาบ้าเว้ย ปลาบ้าปลาบ้า สวิงอยู่ไหน ปลาบ้าปลาบ้าปลาบ้า อุ้ยปลาบ้าเว้ย ไม่เคยได้ปลาบ้าเว้ย โอเค ไม่เคยได้ปลาบ้าไม่เคยได้ปลาบ้า เรียบร้อย โอ้โหสวยงาม โอ้โห โอ้ ปลาบ้า น่าจะมี3 โลกว่า ถึง4 โลนะ อือหือ อู้เกี่ยวนิดเดียว เดี๋ยว ไปเอาครีมก่อน
2-3 ปีก่อน ซึ่ง 2-3 ปีก่อนเนี่ยราคาทองถูกกว่านี้เยอะ ผ่านมา 2-3 ปีเหมือน
เอาครีมก่อนเอาครีมก่อน โอ้โห เนี่ย ดู กามาคัตสึของ ญี่ปุ่นนะครับที่พี่จอมส่งมาให้ นี่เบอร์11นะครับ เนี่ยดู แข็งแบบไม่มีง้างนะ แข็งจริงๆนะครับไม่เคยเห็นง้างเลยตั้งแต่ใช้มาหลายปีนะฮะ โอ้ นี่เป็นปลาบ้า โอ้ โห สวยจริงๆอู้หนัก4 โล โอ้โห สวยครับ เยี่ยมมาก yes ปลาบ้าครับ โอ้สั่นปอมอ้วน ขังอีกสิครับรออะไร อ่ะ โอ้กระชังหมานจาก101นะ กำลังปั้นเหยื่ออยู่ ปลาบ้าไซส์4ครับไป เฉียบ